สวัสดีค่ะ เพื่อนๆก็กลับมาพบกับน้องณดาอีกเช่นเคยนะคะ แล้วเพื่อนๆเนี่ยก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้น้องณดาด้วยนะคะ ข้างล่างตรงนี้ค่ะ น้องณดาก็มีกล้องนี้มาด้วยนะคะ เป็นกล้องแมวค่ะใส่ฟองสบู่กับเพื่อนๆ
อืมน่าสนใจมากเลยนะคะเนี่ย
แล้วก็จะมาเริ่มแกะกล่องนี้กัน นี่ค่ะ โอ้ย นี่ไง เขาก็จะมีถ่านมาให้แล้วนะคะ
ไหนคะถ่านแบบไหนคะ
นี่ถ่านแบบนี้ค่ะ
โอ้มีถ่านต้องใส่ถ่านกี่ก้อนคะน้องณดา
สามก้อนค่ะ
ค่ะ แล้วมันเล่นยังไงคะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะคะ ปิดฝาไม่ได้ค่ะ มันวิธีการเล่นก็ไม่ยากเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ รู้สึกว่ามันต้องเติมน้ำยาด้วยนะคะ
โอ้ งั้นเรามาเติมน้ำยากันนะคะ
ค่ะ เพื่อนๆค่ะ น้องณดาก็จะมาเติมน้ำยานะคะ ใส่สีน้ำยาลงไป
เติมได้ไหมคะระวังมันหกนะคะ
อุ๊ย ฟองหรือเปล่า
ใช่ค่ะเราต้องค่อยๆเติมเพราะว่ามันจะเกิดฟองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้น้ำยานี้เขาแถมมาหรือว่าเราต้องซื้อเองคะเนี่ยเป็นแบบนี้นะคะ
เราต้องซื้อเองค่ะ
โอ้โหเราต้องซื้อมาแยกใช่ไหมคะเนี่ย โอเคค่ะพอแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ แค่ แค่ทำปริมาณที่พอเหมาะนะคะ
โอเคค่ะ
จากนั้นก็ปิดฝาค่ะ เพื่อนๆค่ะ น้องณดาก็ให้คุณแม่ใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องณดาปิดก่อนค่ะ นี่ เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ เราอ่ะก็จะมาเปิดกันค่ะ แล้วก็เปิดเสียงเพลงด้วยนะคะ
เปิดตรงไหนคะอุ้ยมีเพลงด้วยค่ะ โอ้ ฟองเยอะมากเลยนะคะน้องณดา
เราต้องปิดเสียงก่อนนะคะ ตอนนี้ย่าน้องณดาเนี่ยกำลังหลับปุ๋ยอยู่ค่ะ
<laughs>
ย่าง่วงนอนลูกนอนย่านอนฟังอยู่เล่นเถอะ <coughs> อะไรเจ็บสักน้อยบ่เนาะ
โอ้
เพื่อนๆคะ ดูกล้องสิคะ
โอ้โห
มันขี้ออกมา
ไว้ <laughs> มันขี้เหรอคะ ฟองเยอะมากเลยนะคะน้องณดา
ขี้ออกมา ใช่ค่ มันกินข้าวเยอะแน่ๆเลย มันเลยขี้ออกมาตอนแรกมันท้องผูกใช่ไหมคะ
โอ้โห แล้วมันจะลื่นไหมคะเนี่ย
เดี๋ยวก็ไปหาผ้ามาเช็ดเอาค่ะเวลาเรามาดูของต่างๆ
อ๋อ
เลิกแล้วนะคะ
อ๋อ ถ้าเราเล่นแล้วเราก็ต้องรู้จักเก็บใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเราไม่เช็ดนี้อาจจะลื่นได้นะคะเพื่อน
เพื่อนๆคะ
ๆ โอ้
โอ้
มันสวยงามมากเลยนะคะ
นี่ไงมีบับเบิ้ลลูกใหญ่ด้วย
อืม
อืม ลูกใหญ่นี่ อืม
อืม มีทั้งลูกใหญ่ลูกเล็กเลยนะคะเนี่ย
มีทั้งลูกใหญ่ลูกเล็กเลยค่ะ
แล้วเปิดเพลงยังไงนะคะ เปิดเพลงตรงไหนคะ
เปิดเพลงเปิดเพลงตรงนี้ค่ะ เอา
โอ้ มันก็จะเพิ่มความสนุกเข้าไปด้วยนะคะ เวลาเล่นฟองแล้วก็จะมีเพลงด้วย
ใช่ค่ะ อันนี้เขาทำมาเพื่อให้เด็กเล่นนะคะ
อืม ใช่ค่ะ
โอ้เป็นรังผึ้งเลย
โอ้ คุณแม่ว่าน่าจะเป็นฟองมากกว่านะคะเนี่ย
แต่ว่าน้องณดาว่ามันน่าจะเป็นรังผึ้งมากกว่านะคะ
<chuckles> โอ้โฮ
วายผึ้งกัด เอ
<chuckles>
อ โอ้บับเบิ้ลลูกใหญ่ก็มาด้วย โอ้ ฝนตก
อันนี้คือเต้นประกอบเพลงนะคะเพื่อนๆ <chuckles> คุณแม่ว่าตลกมากเลยนะคะเนี่ย โอ้โห ขณะที่พี่ณดากำลังเต้นนะคะ ฟองก็ยังออกมาเรื่อยๆนะคะเนี่ย
ให้ให้ให้เพื่อนๆดูนี่ด้วย ทำไมมันน่าเกลียดเหรอ
มันนี่แค่น่ารักนะคะ นี่พี่ณดาก็ยังเต้นอยู่เรื่อยๆนะคะเนี่ย
ก็สำหรับแค่นี้ละค่ะ น้องณดาขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ